แล้วเวลาผมทำอาบอบนวดสามสิบปีก่อนมันเป็นแค่ส
ให้ทั้งประเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม้เขาไม่เอานะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับมีการหอบพานมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็กำลังปูผ้านะครับคุณชูวิทย์กำลังปูผ้านะครับ ก็เป็นภาพสดๆครับท่านผู้ชมครับเป็นภาพสดๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ สำหรับแฟนเพจวันทูนิวนะครับกดไลค์กดแชร์กันไปครับ
ไลค์กดแชร์ออกไปจ้า
ครับวันนี้มีพานนะครับเป็นพานสีทองนะครับหนึ่งพานนะครับเป็นพานสีทองนะครับแล้วรู้สึกจะมีถ้วยด้วยนะครับ ถ้วยอีกยังมีถ้วยอีก นะครับตอนนี้คุณชูวิทย์เดินทางมาถึงแล้วนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับแฟน
โอ้ยตกใจคิดว่าใคร
เราเอง เราเองปะ
อันนี้ไม่ใช่คุณชูวิทย์นะครับไม่ใช่คุณชูวิทย์นะครับเงินน่าจะอยู่ในถุงกระดาษสีขาวนะครับสาม สามล้านบาทครับท่านผู้ชมพานมีสองใบครับพานมีสองใบตอนนี้คุณชูวิทย์โชว์พานแล้วครับ
แกเขาจะตีกัน
กล้องเขาอยู่นู่นหันไปนู่น กล้องเขาอยู่นู่นเออได้ได้ได้ก็กล้องอยู่นู่นหันตูดใส่กล้อง
โอเคโอเค ยัง
จะไปอยู่ไหน
ไม่ใช่ พี่
สามพานมาสองพานนะคะ พระรันชัยถือป้ายว่าสามล้านนะคะ พระรันชัยถือว่า
เอาหน้าสามพเวสี สามพเวสี
โอ้ โห แก้มเบียร์วะ
เก็บค่าแถลงข่าวนะครับ เฮ้ย เก็บทำไมลูกเล่นผมเยอะกว่า
สุรา
เอาละธูปเทียน
โจขวัญนั่ง
เอาเลย แก้มเบียร์แล้วว่างานนี้
เอฟ ซี จองหัวหมูใหญ่
แก้มเบียร์แล้วว่างานนี้
ครบนะ
เห็ดเห็ดหมูหมูเป็ดไก่กล้วย ส้ม
อันนี้เป็นการ มี ตามสูตรนะคะทุกคนมีหมู มีหมูมีเป็ดมีไก่มีกล้วยมีส้มอันนี้คือตามตำรับ นะคะเครื่องเส้นนะคะพร้อมเหล้าขาวค่ะ
ดีเด็ด ดีเด็ดอยู่เรื่อยดีเด็ด ดีเด็ดอยู่เรื่อย
เฮ้ยเงินมาแล้ว กระเป๋าเงินมาแล้วจ้า จ้าจ้า เฮ้ยไหว้ชุดใหญ่ไป
ดีเด็ดดีเด็ดดีเด็ด
เงินสด
โอ้
ธนบัตร
บังดิ
หนึ่งพันบาท
มาแล้วจ้า
วางเรียงซ้อนกัน บนพาน
สับสนใช่ไหมอย่าสับสน เฮ้ย ไอ้เป็นล้านหนึ่ง มาแล้วเห็นไหมผมเล่นกลเก่ง
มูลค่ารวม
อ่ะ
หกล้านบาท
เอาเอกสารมา
มึงละล้านนะคะ
เอกสารที่เป็นใบเสร็จ
เอาเลยเอาเลยนะ
ถือไว้ก่อน
เอาเอา
เอาละทูบมา เอาแล้วที่ที่ที่จะเสียบทูบอ่ะเอาไม่ต้องใช่ไหม อ่ะ ข้าพเจ้า นายชูวิทย์กมลวิศิษฏ์ ข้าขอ เส้นไหว้ หมูเห็ดเป็ดไก่ เหล้าให้กับสัมภเวสี เงินต่างๆที่นำมาผมก็รับ และนำเงินไปบริจาคแต่ว่ามันมีวิญญาณเล่ร่อน สัมภเวสี ที่จะมาฉกฉวย แย่งซีน ผมนั้น ทำอะไร เปิดเผย แต่เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่ามีใคร ที่ไม่เปิดเผย รับหรือไม่รับผมยอมรับตรงๆแต่สัมภเวสี ต่างๆก็มาก่อกวนจึงขอนำของเส้นไหว้นี้ ไปให้ จะได้ ปล่อยให้ผม ไปทำบุญทำทาน ให้โรงพยาบาลให้คนยากไร้ จึงนำของต่างๆเหล่านี้ มาเซ่นไหว้ได้แก่หัวหมู เป็ด ไก่ ผลหมากรากไม้ เหล้ากล้วย เงินทั้งหมดเนี่ยอ่ะเอาไปเสร็จมา จะพูดให้ฟัง คุณอยากรู้
ไปเสร็จไปเสร็จ ไปเสร็จ
นี่ครับ นี่สามล้านนี่สามล้านนะครับ เมื่อเอามาให้ผม ผมไม่ได้เอาเข้าบัญชีผม ผมไม่โง่อย่างนั้นหรอกผมเอาเงินทั้งสามล้านเนี่ย เอาเงินสดทั้งหมดเนี่ยไปซื้อแคชเชียร์เช็คมอบให้กับศิริราช อีกสามล้าน ใบเสร็จเห็นไหมใบโอน เอาไปโอนเข้าบัญชีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ไม่ได้ผ่านบัญชีผมแม้แต่สลึงเดียว เพราะฉะนั้นเงินทั้งหมดเนี่ย ไปให้กับโรงพยาบาล วัตถุประสงค์ เงิน ต่างๆเหล่านี้ ถ้าผมจะพูดว่าเฮ้ย ไม่ได้เอาไม่มีหลักฐาน ผมก็พูดได้ กูจะเอาหลักฐานอะไรให้ผมเพราะในนั้นน่ะ มันไม่มีไอ้พวกสัมภเวสีต่างๆรู้ดีไปหมดอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์สักหนึ่งคน เสร็จแล้วคุณรู้ได้ไง พยานบอกเล่าทั้งนั้น ดังนั้นวันนี้ผมต้องมาทำพิธี ให้กับสัมภเวสีต่างๆที่ฉกฉวยแย่งกิน เอาอาหารเอาแสง ซึ่งไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับสังคมเลย สิ่งที่ผมทำให้นั้นผมก็ไม่จำเป็นต้องไปบอก
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้ให้ยายจ้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย